วันนี้นะครับพ่อโยเยซื้อของเล่นมาเซอร์ไพรส์แม่ปูเป้กับเฌอแตมอีกแล้วครับนี่ เดี๋ยวนี่ เขาสองคนกำลังนั่งเล่นกันอยู่ในห้องนี้เดี๋ยวพวกเราเข้าไปเซอร์ไพรส์พร้อมๆกัน ดู ทะเลาะอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้อะเฮ้ยอยู่ไหน วุ่นวายกันใหญ่เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเจอกันเหรอ สวัสดีค่ะ
เฌอแตมเซอร์ไพรส์
ฮะ
เป็นไร
ฮะ ฮะ
ฮะ
นี่มันไม่ใช่ของจริง
เดี๋ยวซื้ออะไรมา
อควาบีด
AquaBeads
ใช่
นี่มันไม่ใช่ AquaBeads
มันดูข้างในเลย
ทำไมจะไม่ใช่อควาบีด
อ่ะเฌอแตมใช่ไหม AquaBeads ไหม
ดูก่อน
อ่ะดู
นี่มันไม่ใช่เอาคอบีทำไมอันนี้สีต่างกับเพื่อนล่ะ เนี่ย
อื
เห็นไหมสีแบบสีด่างมันมากแล้วก็
ม เออ
อควาบีจะไม่มีน้ำอยู่ตรงนี้
มันไม่ใช่ของจริงอันนี้มันเป็นของเลียนแบบ
พ่อซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าของจริง
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยเออนี่ดูมาดูของจริงของปลอมนะคะถ้าไม่ใช่ของจริงอ่ะแบบของเลียนแบบอ่ะสีแต่ละเม็ดจะสีไม่เหมือนกันคือสีไม่เสมอกันดูจากอันนี้ใช่ไหมเฌอแตมดูอย่างส้มอันนี้สิคะดูออกเลยว่าสีมันจะไม่เท่ากันน่ะ สีไม่เหมือนกัน
ฮะมันก็เล่นได้เหมือนกันละมั้ง
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเพราะว่า
ไม่ได้
AquaBeads อะเล่นก็เล่นกับเด็กใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเด็กไปเอาเข้าปากอะไรแบบนี้แล้วมันอันตรายแต่ว่าถ้าเป็นของจริงนะคะ AquaBeads ที่เป็นของจริงนะไม่มีอันตรายเลยคือตัวเม็ดเขาอะจะเคลือบด้วยสารที่ไว้ทำยาคือมันจะมีความขมถ้าเด็กเอาเข้าปากปุ๊บมันจะขมปั๊บแต่ถ้าเด็กขมก็ยังจะกินอะก็ไม่มีอันตรายนะถ้าเป็น AquaBeads นะของแท้ๆ แต่พอเป็นของที่แบบไม่ใช่ของแท้ของเลียนแบบเราไม่รู้ว่าเขาทำจากอะไรมีสารอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า มันอันตราย
พ่อถูกหลอก
ถูกหลอกถูกต้อง
เฌอแตม
แต่พ่อโดนหลอก
พ่อ โดนหลอกไม่ใช่ผีหลอกด้วยคนด้วยกันนี่แหละหลอกพ่อ
นี่เดี๋ยวเราบอกอีกไหมมันต้องมีวิธีดูอีกนะเนี่ย
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวโยโทรไปจัดการร้านก่อน
อ่ะงั้นให้คุณพ่อไปจัดการร้านนะคะเพราะร้านบอกว่าเป็น AquaBeads ของจริงใช่ไหมต้องไปจัดการแต่ว่าเดี๋ยวแม่จะบอกทุกคนด้วยว่ามีวิธีดูยังไงอีกว่าเป็นของจริงหรือของเลียนแบบ มา แล้วนะคะ ตอนนี้แม่ก็เอา AquaBeads ของจริงมาแล้วนะ ดูเลยนะ อย่างเช่นอันนี้ สีส้มอันนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับสีส้มนี้ ซึ่งพอเป็นของเลียนแบบนะคะ ดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าในสีเดียวกันน่ะ มีความแบบบางเม็ดจางบางเม็ดเข้มนะคะ สีจะไม่เท่ากัน
อันแรกก็ดูอันนี้นะคะ เอ้ยเดี๋ยวค่ะ
ส่วนสีส้มที่เป็นสีของจริงนะคะ จะสีเท่ากันทุกเม็ด รวมไปถึงขนาดด้วยนะคะ อันที่เป็นของเลียนแบบเนี่ยขนาดเม็ดก็จะไม่เท่ากัน เม็ดอ้วนบ้าง เม็ดผอมกว่าบ้างอะไรแบบนี้นะ นี่แม่แบบ หรือทุกกล่องมาให้ดูกันเลยนะ เพราะว่าอยากจะให้เปรียบเทียบค่ะ รู้สึกว่าถ้าเราจะเล่นแล้วอ่ะเราควรจะเล่นของแท้ที่ได้มาตรฐานนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องนึกถึงความปลอดภัยของลูกด้วยเนาะเพราะว่าเป็นของชิ้นเล็กๆแล้วก็เล่นใกล้ชิดกับเด็กนะคะ ในส่วนของเม็ดใสๆนะคะ ตรงกลางของเม็ดนะ เราจะเห็นเหมือนเป็นฟองอากาศฟองอากาศนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือสีไม่เสมอกันนะคะ ส่วนเม็ดใสของ AquaBeads ของแท้นะคะ ก็จะสีเสมอกันไม่เป็นฟองอากาศนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของเลียนแบบเนี่ยค่ะ ในตัวเม็ดเขาอะจะมีตะเข็บเม็ดน่ะ คือจะไม่กลมเนียนจะมีเป็นเส้นๆแบบขอบๆอะ
จริงค่ะ
ใช่ไหม อันนี้เป็นของเลียนแบบนะคะ ดูดีๆ เราจะเห็นแบบว่าทุกเม็ดเนี่ยมีขอบขอบขอบ ส่วนของจริงนะคะ สีเดียวกันนี่แม่แกะถุงใหม่เลย ถุงนี้แม่ยังไม่ได้แกะ สีเดียวกันหมดนะคะ ขนาดเท่ากันหมด แล้วก็เรียบเนียนสวย AquaBeads ของแท้นะคะ จะปลอดภัยได้มาตรฐานระดับโลกเลย ของแท้เป็นสินค้าเป็นของเล่นจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะได้มาตรฐานความปลอดภัยจากประเทศญี่ปุ่นด้วย เพราะฉะนั้น AquaBeads ของแท้นะคะ ก็จะมั่นใจได้ว่าทุกเม็ดนะคะที่เขาทำออกมานะ ทุกเม็ดจะสีเดียวกันขนาดเดียวกันนะคะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ก็จะทำมาเป็นอย่างดีนะ ตัวกล่องตัวอะไรนะคะ จะแน่นหนาได้มาตรฐาน QC ของทางญี่ปุ่นเลยนะแล้วไป
นี่นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ มันจะเป็นแบบสีเหมือนกัน
สีไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สีไม่เท่ากันแล้วสีใสบางอันก็ขุ่นด้วย บางอันก็ขุ่นบางอันก็ใส
คือสีอันนี้มันจะขุ่นกว่านะคะ และดูอันนี้นะคะก็จะเจ๋วไปเลย
คือมันจะต่างเลยอะค่ะ นอกจากเรื่องความปลอดภัยแล้วเนี่ยตัวของเลียนแบบด้วยความที่เขาสีไม่เหมือนกันขนาดไม่เหมือนกันเม็ดใสบางอันใสมากบางอันขุ่นบางอันใสน้อยอะไรอย่างนี้นะทำให้ชิ้นงานเวลาเราทำเสร็จแล้วอะค่ะ มันก็จะไม่สวยแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันจะลดความสวยลงไปเยอะเลยอะพูดกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูว่าเราใช้เม็ดของแท้ทำกับของเลียนแบบทำนะทำออกมาเป็นรูปเดียวกันนะคะ ออกมาจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเฌอแตมทำของเลียนแบบแม่ทำของจริงโอเคปะ
ให้เราจริง
ทำไมอะ
ชอบ
ได้เดี๋ยวแม่เฌอแตมทำของจริง แม่ทำของเลียนแบบค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่จะเอามาให้ดูว่ามันต่างกันยังไง
ไปกันเลยแยกย้าย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเฌอแตมเป็นของจริงของแม่เป็นของเลียนแบบเดี๋ยวมาให้ดูมานี่มาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ของจริงนะคะเรียบสวยสีเท่ากันทุกเม็ดนะคะแล้วก็เงามีความเงาสวยวิ้งฟรุ้งฟริ้งนะ มาดูของเลียนแบบค่ะสังเกตดูดีๆนะออกมาชิ้นงานอ่ะจะไม่เรียบจะงองอเนี่ยตัวเขางอเลยอ่ะสีไม่เท่ากันค่ะดูตรงนี้นะคะที่เป็นลูกปัดสีใสๆก็จะไม่ใสจะดูมีความขุ่น แล้วก็ไม่เงาแล้วด้วยความที่ขนาดเม็ดแต่ละเม็ดไม่เท่ากันอ่ะออกมางานก็จะไม่เป๊ะนะคะแม่ให้ดูของแท้อีกทีนึงของแท้ในส่วนตรงนี้ที่เป็นใสๆนะคะแผงคอกับหางที่เป็นใสๆเนี่ยจะดูรู้เลยว่าสวยกว่านะคะใสใสจริงวิ้งจริงนะสีก็เท่ากันทุกเม็ดขนาดก็เท่ากันทุกเม็ดนะออกมางานก็จะเนียบเนียบสวยแบบนี้ตรงเม็ดสีใสอะรู้สึกเลยอะชัดๆอะทางเนี้ยของแท้ค่ะจะใสกิ้งสวยทางเนี้ยจะออกขุ่นๆอะแล้วเป็นความขุ่นไม่เท่ากันด้วย AquaBeads เนี่ยนะผลิตโดยบริษัทของเล่นอันดับต้นของประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะแล้วก็จดลิขสิทธิ์ชื่อ AquaBeads ทั้งโลโก้ทั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะในประเทศไทยนะคะก็จะนำเข้าโดยบริษัท Kiss and Kiss เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า AquaBeads ที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะถูกต้องตามกฎหมายด้วยไปดูข้อมูลไปหาข้อมูลกันได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล่นอะไรนะเราต้องเล่นของที่เรามั่นใจแล้วนอกจากนี้นะ AquaBeads ของจริงนะคะยังมีแบบ character ต่างๆมาให้เราเล่นกันสนุกสนานด้วยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ต่างๆนะที่เราเคยทำกันมีใครบ้างเอลซ่าอันนาเจ้าหญิงโซเฟียก็มีเนาะ
เดี๋ยวแป๊บเทียมไปเอามาให้ดูค่ะ
เอ้ยนี่ไงอย่างที่เราเคยเล่นกันนะคะเป็นแมวมาลีกับหมีพูนะคะเวอร์ชั่นสุ่มๆก็น่ารักมากคือของแท้เขาก็จะมี character นู่นนี่นั่นมาให้เราเลือกซื้อมาเล่นกันนะคะแล้วก็มีซิวเนียด้วยของโปรดแม่กับเฌอแตมเนาะเห็นไหมอันเนี้ยของแท้เนี่ยทำเสร็จแล้วอะแผ่นตรงเป๊ะไม่มีโค้งเลยอะเมื่อกี้คุณม้าที่เป็นของเทียบเราอะตัวบิดเบี้ยวงอเชียวเห็นไหมเนี่ย เรียบร้อยไปแล้วนะคะแม่ก็บอกวิธีคร่าวๆที่เราจะดู AquaBeads ของจริงของแท้แล้วนะทีนี้ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อ AquaBeads นะคะไปเล่นกันแล้วก็มั่นใจด้วยว่าของแท้แน่นอนนะเดี๋ยวแม่ให้ลิงก์ร้านที่ขายไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะจะมีทั้งลิงก์ที่เว็บคิสแอนขายนะคะที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะคะก็คลิกไปดูกันได้เลยไปและแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตม
ที่เพจแล้วก็
ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ
อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ
กด subscribe channel นี้ด้วยนะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ